ทำไรลูกล้างจานนะ ครับโอ้ล้างจานเก่งด้วย นี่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  กราบนมัสการหลวงพ่อหลวงพ่อมีอะไรที่จะคุยกับคณะระเบียงบุญมั่งไหมครับ อย่างเดียวเลย
ใช่แต่ว่าโควิดนี่ทำให้
ใจ
ลำบากมานานนะ7-8 เดือนแล้วเนาะ
7-8 เดือนลำบากมา7-8 เดือนแล้วนะ
เพิ่ง มีโยมได้เดินทางมาได้สักประมาณเดือนหนึ่งนะ เมื่อก่อนนี้ก็หายไปเลย อันนี้ก็ได้ หายไปนานมากเลย
หายไปนานมากเลยเนาะ
ไม่ใช่คณะนี้คณะเดียวนะ
ครับ
เกือบทุกคณะ ก็มาลำบากนะโควิด
เศรษฐกิจมันแย่ด้วยเนาะแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ไม่คล่องใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
จะขอสาธก
สาธุครับ
ยกกลอนมากล่าวและบอกเรื่องราวกล่าวถึง ประวัติมีพระรูปหนึ่งพระผู้สร้างวัด เรียบเรียงประวัติแล้วมาเชิดชู เมื่อปีพ.ศ. 2563บันทึกข้อความตามที่ได้รู้พระอาจารย์รูปหนึ่งมุ่งมั่นน่าดู อยากบอกให้รู้พระผู้พัฒนา ปีหนึ่งหลายวัดพระรูปนี้ท่านสร้างไกลๆเดินทาง แสวงหาทั่วทุกแห่งหน ผู้คนศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีมากมาย สร้างโบสถ์ศาลาให้วัดยากจนนำพระพาคน ไปสร้างโบสถ์ใหม่ พระสงฆ์รูปนี้ท่านมีแต่ให้แม้สัตว์น้อยใหญ่ก็ยังได้เหมือน กัน กฐินผ้าป่าท่านทอทุกปีเจ้าภาพไม่มีท่านก็ประสานที่วัดท่าโล นครสวรรค์วัดบ้านเกิดของท่านผลงานมาก มี พระมหามงคล ขันติทโรบวชเรียนพรรษา มันนานหลายปีอุทิศแรงกายถวาย ใจโยมพลีสร้างสมบารมีด้วยสติปัญญา พระท่านสอนไว้จะจนหรือรวยเหมือนกันโลสวยสิ้นใจก็ไร้ค่ามาสร้างกุศลให้ผลบุญนำพาอย่าเสียเวลาเดี๋ยวจะช้าเกินการ วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง นี้ได้บารมีท่านมาช่วยประสานสร้างโบสถ์เอาไว้อยู่ในใจตลอดกาลนี่คือตำนาน พระมหามงคล ขันติธโร พระท่านสอนไว้จะจนหรือรวยเหมือนกันโลสวยสิ้นใจก็ไร้ค่ามาสร้างกุศลให้ผลบุญนำพาอย่าเสียเวลาเดี๋ยวจะช้าเกินการ วัดศรีสมบูรณ์แสงทองวันนี้ได้บารมีท่านมาช่วยประสานสร้างโบสถ์เอาไว้อยู่ในใจตลอดกาลนี่คือตำนาน พระมหามงคลขันติธโร บุญนี้ยิ่งใหญ่ใครใครเขาก็กล่าวขานบันทึกเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ตราตรึงใจ คู่บารมีคู่นี้เลิศล้ำหัวใจ บุญทานท่านสร้างสมไว้ ใกล้ไกลก็ไปสหา ข้ามน้ำข้ามดอยใหญ่น้อยไม่บนลำเค็น ทุกปีไม่เว้นมุ่งมั่นด้วยใจศรัทธา เชื่อเรื่องบาปบุญเป็นทุนที่คอยนำพา ติดดินสูงศักดินา เพราะว่ามีบุญหนุน นำ วัดปากลำคาแข้งแหล่งธรรมชาติน้ำใจที่ใสสะอาด ไม่พลาดท่านมา ประจำโบสถ์สแตนเลส หนึ่งเดียวในโลกงามล้ำมองมาจากฟ้ายังต่ำต่ำกว่าน้ำใจคน บุญนี้ยิ่งใหญ่ใครใครเขาก็กล่าวถึง ติดตาตราตรึงครั้งหนึ่งสุขใจเหลือล้น วอนหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อสิริมงคล ขอพรหลวงพ่อช่วยดล ให้ท่านนั้นจง สุขใจ